ลุงพลไปไหน
เดี๋ยวนี้ครับ
ของรถ
ลุงพลไปไหนครับตอนนี้เรามาดูกันนะ
จะไปไหนนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
ลุงไปไหน
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
งานนี้ต้องรื้อ
งานนี้ต้องรื้อครับผมนี่ นั่งตรงนี้ด้วย
เอาแผ่นนั้นมาใส่ตัวแผ่นซ้
ต้นไดบาท
ต่อยโดนนี่บาทน้ำบาท
ต้นขี้เลย โอ้เป็นข่อยพังไปแล้ว ลูกสาวข่อยได้แพ้ไปแล้ว
เผาได้ผมเผาแล้ว
ำมุนแล้วปานนี้
ผมเผาแล้ว
มันไม่ไหม้ครับ
น้ำมันเผามาไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่ไหม้แล้วบางที
เป็นผมพังไปแล้วไม่ใช่สังกะสี
ใช่
เป็นสังกะสีปล่อยไว้ก่อน
มันสังกะสีนี่เตะเลยแล้ว
เตะเลย
โดนแล้ว
โอ้โหเตะสังกะสีเลยเหรอ
ใส่มันเลย
จะได้เย็บทั้งพ่อทั้งลูกแล้วกันไปเตะก็ได้
เตะใส่เลย
ถ้าผมเตะนะ ผมว่าไม่ยิบหรอก ตัดเลย
ตัดเลยไหม
บาดทะยัก
อ้าว อีพีไหนครับนี่
สวัสดีนะคะ ลุงออกไปข้างนอก ทานข้าว ไม่รู้
โอ้พ่อคืองามเลยเจ้า
อ๋อ นี่ผู้ใหญ่ใจบุญให้
โอ้มาสร้างว่า ขายยักเส้นได้เพียง
ค่ะ ได้เส้นเดียวค่ะ
ไปช่วยตาชาติไหม ฮะ
มันบ่ไปนะ
ไม่อยู่กับหลาน
มันอยู่กับโอมนะ โอมไปจังสิไป อันโอมไปแล้วจังสิไปแล้ว
ไม่ทราบครับไม่ทราบว่าลุงไปไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลุงไปไหน
ไปกับคุณนาทีนะคะแล้วก็ช่างพง
อ๋อทานข้าว ลุง มาจากไปหาตาม
ลุงจะออกไปกินข้าวนอกบ้านนะครับ
ผมชอบเวลาเขายิ้มนะ วันนี้ผมเห็นยูทูบเบอร์บางกอกมาอยู่กับหลวงตามา เอ้าผมว่าหลวงตาเอ้านี่ไม่เสือนี่โอ้ยนี่โจ้นี่
เสือไปแล้วนะครับ ยังไม่มานะฮะ
แต่เช้ายังไม่มา
เห็นได้ข่าวว่าพี่เสือจะบวชกับหลวงตาเหรอ
จะตามขบวน
จะบวชเลยครับ จะบวชแล้วนะฮะเห็นบ่อยกัน
โอ้พี่เสือจะบวชเลยไง
แต่ว่าเหนื่อยเอาการอยู่นะ
ฮะ ผมคงจะแย่แต่กิโลแรกแล้ว
ขับรถคนขับรถตามมันก็เหนื่อยนะเหยียบต้อง
หลวงตาแกเดินไม่พักเลยเดินแบบ
นี่ก็หน้าบ้านลุงพลครับลุงพลจะไปไหนเนาะ
ไม่ได้ด้วย
อันนี้ใส่บาตรแล้วก็ขี่รถมาเลยป้า
แกเดินบนเส้นขาวเนี่ยเส้นขาวเนี่ยแกเดิน
แล้วก็เดินไวด้วย
เดินไปครับเดินไป
แต่หัวหน้า
ยังไม่ออก
ผมมาเดินตั้งแต่ร้านกาแฟต้นคูจน ปั๊ม
ไม่มีอะไรครับ
เหรอ
เจ้าน่ะเดินไป โอ้ยก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่กดไหม
คนบุญก็ ร้านกาแฟคน
ย่านดำบอก
ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันครับทุกคนครับ สวัสดีครับคุณ วันชัยคุณลาวคำคุณอากิ
ลืมกระเป๋า ขออนุญาตไป
แต่เบรก ขวามือ
พัฒนาแล้ว
เราเปลี่ยนไปแล้วนะ
แกพัฒนาแล้ว
โอ้
กับปาเจโร่ราคา1.39 ล้าน
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับลุงพลจะไปไหนเนาะ
จะลงเขาหรือว่าจะร่วงตรงไหนนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะแรง
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้